อ่า test ก่อนจะส่งนะครับผมเป็น เอ วาย ep7+ นะครับผม stroke สี่จุดศูนย์ นะนะครับ ตัวนี้เขามีแบตให้มา สอง ก้อนอ่าแล้วก็ตูเสียบ อาร์ ซี เอ นะครับ อ่าและ กระบอกจับอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือว่าก็ถอดได้นะครับอ่าและเราสามารถ เอาไปใช้กับเครื่องตัวอื่นได้ที่มันเป็นตูดเสียบ อาร์ ซี เอ นะครับผม อ่านี่นะครับ นี่ก็คือ เราก็มีตัวแบบนี้นะเราก็ถอดอันนี้ออกนะครับผม เราถอดตัวแบตไร้สายออกนะครับผม อ่า แล้วเราก็เอาตูด อาร์ ซี เอ อันนี้นะครับผมหมุนเข้าไปนะครับ นี่พอเราหมุนเข้าไปแล้วเราก็เอาตัวนี้มาเสียบ นะครับนี่ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ได้ตัวนี้ไปคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม นี่ จะเอาแบตเตอรี่เขาไปเสียบกับเครื่องอื่นก็ได้นะครับผมให้เป็นรูเสียบ อาร์ ซี เอ เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม อ่า โอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ